สนับสนุนโดย
Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ รถกระบะสี่ประตูครับ เป็นสี่ประตูขับเคลื่อนสองล้อยกสูงครับ ชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการของเขาก็คือ All New Mitsubishi Triton Double Cab สองจุดสี่ Plus Ultra นะครับ ก็เป็นเลเวลนะครับระดับในในตัวของสี่ประตู ก็จะมีรุ่น Prime รุ่น Ultra ว่ากันไป รุ่นนี้ก็ เก้าแสนแปดหมื่น กว่าบาทนะครับผมชอบมีคำถามว่าทำไมต้องเลือกกระบะสี่ประตูทำไมไม่ใช้รถพวกอเนกประสงค์อย่าง Mitsubishi Pajero Sport ซะเลยนะครับผมก็ได้คำตอบอย่างนี้ว่าบางทีเนี่ยลักษณะการใช้งานคือต้องการห้องโดยสารนะครับในตอนหลังแบบนี้แต่ว่า ในเรื่องของราคาอย่างที่บอกอย่างคันนี้ราคาก็ประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น บาทเนี่ยแต่ถ้าเป็น Mitsubishi Pajero Sport ที่เป็นอเนกประสงค์เต็มตัวนะครับมันก็ขึ้นไประดับต้องบอกว่าล้านอัพล้านกว่าๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการใช้งานในแบบที่สมบุกสมบันลุยๆหน่อยกระบะสี่ประตูแบบนี้ก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่นะครับ รถคันนี้เนี่ยผมว่าจุดเด่นจริงๆนะสำหรับผมนะคือการปรับในเรื่องของสมรรถนะนะครับอย่างตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ Hyper Power ที่มีกำลังถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแรงม้าต้องถือว่าแรงม้าค่อนข้างเยอะนะกับเครื่องขนาดความจุเครื่องแค่ สองจุดสี่ ลิตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แรงบิดก็ต้องถือว่าสบายๆอยู่แล้วนะครับกดคันเร่งตอบสนองมาเลย สามร้อย สี่ร้อย นิวตันเมตรนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมดาแต่ว่าความน่าสนใจก็คือความ smooth ครับเนี่ย กดคันเร่งปุ๊บ เนี่ย พุ่งออกไปแต่รถไม่ได้กระชากมากการทำงานของระบบเกียร์ค่อนข้างดีนะครับเนียน smooth นะครับต่อเนื่องเลยนุ่มๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นขับแล้วก็ไม่รู้สึกเมื่อยไม่รู้สึกเหนื่อยนะ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของดีไซน์ครับอย่างที่ผมบอกไปว่าพอเป็นกระบะสี่ประตูเนี่ยก็มักจะต้องคำนึงถึงเรื่องการใช้งานในเมืองด้วยเพราะฉะนั้นเจ้ารถกระบะสี่ประตูคันนี้ก็จะมักจะถูกพูดถึงในเรื่องของการ ทำให้มันมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับวัสดุก็ดีเรื่องของดีไซน์ของห้องโดยสารก็ดีอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเจ้ารถกระบะสี่ประตูนะครับ ต้องบอกว่า Mitsubishi ก็ทำออกมาได้อย่างลงตัวเลยแหละนะ ทำไมต้องขับเคลื่อนสองล้อแล้วยกสูงอ่ามันตอบโจทย์กับคนที่อยากจะได้ความสมบุกสมบันแต่ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเพราะฉะนั้นพอคุณไม่มีความจำเป็นต้องใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างแรกเลยคือ ประหยัดเงินในกระเป๋าครับ ค่าตัวมันก็ถูกลงนะครับ อย่างที่สองนะครับ ค่าตัวถูกลงปุ๊บ ค่าซ่อมบำรุงดูแลรักษานะครับ ก็ไม่ต้องมานั่งติดกับเรื่องค่าซ่อมบำรุงดูแลรักษานะ อันนี้ก็ ลดทอนลงไปด้วยนะครับ เพราะว่า รถที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยต้องมีค่าซ่อมบำรุงดูแลรักษา maintenance แต่ละทีเนี่ยต้องมีในส่วนที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย แต่ถ้าเป็นขับเคลื่อนสองล้อแบบนี้ไม่ต้องเลยสบายๆ นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยังได้ครับ สิ่งที่ยังได้พอมันเป็นขับเคลื่อนสองล้อก็จริง แต่มันยกสูงอย่างเงี้ย สูงเท่ากับขับเคลื่อนสี่ล้อ สิ่งที่จะได้ก็คือว่าอ้าว เวลาผ่านอุปสรรคสมบุกสมบันไอความสูงของรถมันยังเอาตัวรอดได้ จะลุยน้ำท่วมจะเข้าทางขรุขระจะเข้าไปในป่าในโคลนลุยเลนเข้าไปได้นะครับ เพียงแต่ต้องระมัดระวังหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับ บางคนถามว่าแล้วมันจะลุยได้มากขนาดไหนว่าคุณบอมบอกเอาอย่างนี้เด้ ผมบอกให้ถ้าอยากลุยหน่อยนะ สิ่งที่พอจะช่วยได้ก็คือเราไปติดตั้ง ยางครับ จะใส่เป็นยางที่มันเป็น all terrain ก็ได้นะ คือไม่คงไม่ต้องถึงขนาด mud terrain หรอก mud terrain นะมันคงจะต้องใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเอาเป็นว่า all terrain เนี่ยดอกยางลักษณะของดอกยางก็ช่วยให้ผ่านอุปสรรคไปได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้แบบต้องอุปสรรคจ๋านะ ประเภททางลูกรังอะไรปกตินี่ขับได้สบายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นจุดเด่นนะครับ โดยรวมของเจ้า Mitsubishi Triton สี่ ประตูขับ สอง ยกสูงคันนี้ อีกอันหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่าพอเป็นกระบะ สี่ ประตูที่เป็นยกสูงแบบนี้นะ เวลาคุณขับลุยฝ่าน้ำปุ๊บเนี่ย เอาว่าขั้นต่ำระดับน้ำประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ เซนติเมตรนี่ถือว่าสบายๆ ผมว่าผ่านไปได้อยู่แล้วนะครับ ไอ้ที่หลายๆคนบอก maximum เจ็ดสิบแปดสิบ เซนติเมตรเนี่ย มันต้องดูด้วยว่าในสภาพระดับน้ำเป็นอย่างนี้นะ ไม่ได้มีน้ำลักษณะที่เป็นคลื่นตีขึ้นมานะ อันนั้นก็ต้องเผื่อเอาไว้ แต่ก็ใกล้เคียงกันกับลักษณะการขับลุยในทางที่เป็นทางเละๆอย่างที่ผมบอก คือถ้าจะขับฝ่าไปขับลุยไปเนี่ยก็ สิ่งที่ทำได้คือว่าอย่ากดคันเร่งแรงครับ เดินคันเร่งนะครับให้ smooth ปล่อยคันเร่งผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้รถเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ แบบเนี้ยก็ถือว่าโอเค เสียงตึ๊ดๆที่ได้ยินนี่คือเป็นระบบความปลอดภัยนะครับ คือเวลาถ้าเกิดว่า เอ่อจะเปลี่ยนเลนจะเอ่อเปลี่ยนช่องทางการจราจรอย่างเงี้ยก็เปิดไฟเลี้ยวเขาจะเตือนนะครับ เรียกว่ามีระบบคอยเตือนอยู่ตลอดนะ แล้วก็มีกล้องเกิ้งช่วยในเรื่องของการถอยจอดสบายนะครับ แต่ต้องบอกว่าพัฒนาไปเยอะครับ แต่ก่อนใครจะบอกว่ารถกระบะ โอ้ คือบอกอะไรฮะ แข็ง กระเทือน นั่งไม่สบายข้างในโอ้ไม่โอเค แต่นี่ไม่ใช่แล้ว เครื่องเงียบ เครื่องเงียบ แอร์เย็น เป็นระบบดิจิตอลแยกซ้ายขวาด้วยนะครับ สมรรถนะของเครื่องยนต์ของระบบเกียร์ของช่วงล่าง โอ้ ตอบโจทย์ได้หมดเลยนะครับ อีกอันหนึ่งที่หลายคนอาจจะ ไม่ได้นึกถึงนะครับ ต้องบอกว่าอาจจะไม่นึกถึงก็คือเรื่องของการมีตัว blower นะครับ Mitsubishi Triton ใหม่เนี่ยเขามี blower ช่วยเป่านะครับ เอาลมลมแอร์เนี่ยดันเป่าไปข้างหลัง ให้เรียกว่าทำให้แอร์มัน กระจายไปทั่วนะครับ เกิดความเย็นได้เร็ว แล้วก็เย็นได้มีความเย็นได้ทั่วถึง นะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทาง Mitsubishi ใส่เข้ามาแล้วผมว่าเออมันช่วยให้การใช้งานรถกระบะสี่ประตูเนี่ย โดยเฉพาะเอ่อเรื่องของความสะดวกสบายของผู้โดยสารข้างหลังเนี่ย ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากเอ่อเรื่องของเบาะนั่งแล้วเนี่ยเรื่องของระบบปรับอากาศเรื่องของความเย็นก็มีส่วนสำคัญ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ เป็นประเทศร้อนนะ ทัศนวิสัยดีครับ น้ำหนักพวงมาลัยผมยิ่งชอบนะ ผมชอบน้ำหนักพวงมาลัย แล้วก็ทรงพวงมาลัยเนี่ยทำให้นึกถึงรถ ต้องบอกว่า อารมณ์เหมือนคล้ายๆรถพวกเอ่อ Evolution อะนะครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นทรงพวงมาลัยอย่างเงี้ยต้องบอกว่าอะไรนะ Lancer Evolution นะที่เป็นเคี้ยวเป็นเป็นพวงมาลัยแบบสามแฉกแล้วตรงกลางแบบเป็นลักษณะแบบเนี้ยเออ นะครับ หน้าจอตรงกลางก็กว้างใหญ่ทีเดียวนะ กดปรับก็ง่ายสะดวกสบายครับ ถือว่า น่าสนใจนะ ก็เป็นรถกระบะสี่ประตูขับง่ายครับ นะขับง่ายใช้งาน อเนกประสงค์สมบุกสมบันได้สบายๆครับ ต้องบอกว่าถูกใจนะครับสำหรับเจ้า All New Mitsubishi Triton Double Cab สองจุดสี่ Plus Ultra คันนี้ครับ ต้องบอกว่าขับ สอง ยกสูงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าแรงม้า มาแบบปูดปาดปูดปาดขับสนุกสะใจดีทีเดียวนะครับ แล้วที่ชอบอย่างที่ผมบอกคือผมชอบดีไซน์ของ All New Triton ใหม่ ดีไซน์ภายนอก ดีไซน์ภายใน คือภายนอกมันดูบึกบึนดูเท่ดีนะครับ แล้วก็ข้างในห้องโดยสารเนี่ยมันดูสะดวกสบายดูหรูหรานะครับ โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยจะเห็นว่าในรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกล้อนะครับ หรือว่ากระจกมองข้างบันไดข้างพวกนี้มันดูเข้ากันลงตัวนะครับ ถ้าจะให้ผมเลือกว่าชอบอะไรต้องบอกอย่างแรกชอบเรื่องดีไซน์นะครับ อย่างที่สองชอบในเรื่องความสบายของห้องโดยสาร อย่างที่สามชอบในเรื่องของสมรรถนะกำลังของเครื่องยนต์กับการทำงานของระบบเกียร์ ถ้าจะมีสิ่งที่ผมเป็นข้อติอยู่บ้างนะ ผมแอบกระซิบว่าผมอาจจะไปเพิ่มความสวยงามครับ หายางที่เป็น all terrain ใส่สักชุดหนึ่งแค่นี้ก็หล่อแจ๋วแล้วครับ